ป้าขอหมอนหน่อยขอนอนหน่อยได้ไหม ขอหมอนหน่อยได้ไหมขอหมอนนอนหน่อย ทำไมอ่ะขอนอนหน่อยป้าขอหมอนนอนหน่อยขอยืมหน่อย ขอยืมหน่อยได้ไหม ไม่ได้เลย ขอหน่อยขอหมอนนอนหน่อยป้าไม่มีหมอนนอนนะ ไม่ได้เลย ขอหมอนหน่อยป้าง่วงลูก ป้าง่วงป้าขอหมอนหน่อย นะครับ ขอหน่อยนะ ให้ป้าไหมให้ป้านอนไหมให้ป้านอนนะ ป้านอนนะ ให้ป้านอนนะ ได้ไหม ขอเนี่ยป้าขอหมอนหน่อย ไม่ใช่ ให้ป้านอนนะ ป้าเอนะ ไม่ได้อะ ไม่ได้เลย ขอได้ไหมขอนะ ขอนอนหน่อยนะ นะครับ โอ้ใจร้ายน้องพุตตี้ใจร้ายปะ ขอหมอนนอนหน่อย ขอหมอนนอนหน่อย ฉันมีแครอทนะ ขอเลือกคะน้าหน่อย ฉันมีผักกาดนะ ขอเลือกมะระหน่อย ฉันมีผักบุ้งนะ ขอซื้อหัวหอมหน่อย ขอหน่อย ขอป้าขอออกมา มานี่ให้ บ๊ายบาย <laughs> ไปเอาไปเลย มีเน่า